ขอต่อต้าน สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมในรูปแบบออฟไลน์ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้แบบไม่มีสะดุด เพราะว่าทางแอปรองรับระบบในการปิดหน้าจอโทรศัพท์ สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมด ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทสำหรับวิธีการดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เหมือนกัน และที่สำคัญอย่าลืมกรอกโค้ด LINE22 เพื่อรับส่วนลด 20 บาทได้ อย่าลืมไปดาวน์โหลดมาใช้งานกันเยอะๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center เลย ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า 6 ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสวัสดีคนทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เรามาอยู่ที่หน้าต่าง ID ป้ายแดง และวันนี้ผมจะมาทำการยกระดับ ID ป้ายแดงของผมให้ไปจุดสูงสุดของสายฟรีผมจะมาทำการปั้นเรนเจอร์ตัวหนึ่งขึ้นมาแบกทีม และบอกได้เลยว่าเรนเจอร์ตัวนี้จะเป็นเรนเจอร์ตัวชี้ชะตาให้กับทีมของผมว่า ID นี้สามารถไปต่อได้ หรือว่าจะจมปักอยู่กับที่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเรนเจอร์ตัวนั้นเป็นเรนเจอร์ตัวอะไรกัน ซึ่งเรนเจอร์ที่ผมจะมาปั้นในคลิปนี้ก็อยู่ที่หน้าต่างทีม A ของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ผมทนใช้งานเจ้าตัวโคนี่เจ้าสาวร่าง hyper มาตั้งนานมากๆ และรู้สึกว่าการที่เราใช้เพียงแค่ร่าง hyper มันอาจจะช่วยทีมของผมไม่ได้มากนัก ผมก็เลยจะมาทำการปั้นเรนเจอร์ตัวนี้เป็นร่าง9ดาวนั่นเอง เพื่อไปลุ้นความสามารถต่อต้านหยุด 5 วิหรือว่าต่อต้านออกปฏิบัติการชั่วคราวนั่นเอง ซึ่งผมบอกได้เลยว่าถ้าเรนเจอร์ตัวนี้ได้ความสามารถนี้ขึ้นมา ผมจะสามารถดันลีกให้ ID นี้ของผมไปจบที่ลีกมาสเตอร์ได้ และแถมยังมีโอกาสที่ผมจะไปลุ้นขึ้นลีกตำนานได้อยู่เหมือนกัน ก็เป็นความฝันเล็กๆน้อยๆของผมที่มันจะเป็นไปได้แล้ว ถ้าหากเรนเจอร์ตัวนี้ของผมสามารถสลับและได้ความสามารถที่เป็นต่อต้านหยุด 5 วิมา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าผมจะได้ความสามารถที่ผมต้องการหรือเปล่ามาดูกันเลยว่าความสามารถที่ผมต้องการในคลิปนี้ผมจะได้มันมาครอบครองหรือเปล่าก็มาลุ้นกันที่รอบนี้กันเลย ขอต่อต้านหยุด 5 ได้แล้วนี่แหละโอ้โห ครั้งเดียวคือได้เลยถือว่าคุ้มมากๆเพราะว่าไอดีนี้ของผมไม่มีตั๋วรีความสามารถเลยในที่สุดผมก็ได้ความสามารถสุดโกงมาแล้วเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูว่าความสามารถนี้มันดียังไงเพื่อหลายๆคนที่เพิ่งเลื่อนมาเจอคลิปนี้หรือว่าเป็นมือใหม่ยังไม่รู้เกี่ยวกับความสามารถนี้ว่ามันโกงยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยอันดับแรกผมขอตัวไปทำการตีบวกเรนเจอร์ตัวนี้ให้อยู่ในเลเวล160กันก่อนเลยตอนนี้โคนี่เจ้าสาวของผมก็อยู่ที่เลเวล160แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปทดสอบให้ดูว่าเมื่อ2ตัวนี้มาอยู่ด้วยกันมันจะเป็นยังไงแล้วมันจะเกรียนขนาดไหนก็ไปลุยกันที่ทีมแรกกันเลย มาดูกันว่าทีมแรกจะเจอทีมอะไรนี่ทีมแรกที่เราเจอก็เป็นทีมนี้เดี๋ยวเราจะมาตีให้ดูเลยว่า2คู่หูนรกที่สามารถตะลุยยันลีกตำนานได้เมื่อมาอยู่ใน ID ป้ายแดงสายฟรีของผมมันจะเป็นยังไงมาดูกันที่เกมแรกกันเลยละกันว่าจะเป็นยังไงกันสำหรับเกมแรกผมว่าน่าจะเป็นแบบเกมที่ easy มากๆแหละเพราะว่า ดูจากทีมแล้วผมไม่น่าจะแพ้ด้วยซ้ำถึงแม้ว่าจะโดน combo หยุด5วิก็ตามยังไงผมก็มีโอกาสที่จะไม่แพ้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ผมเจอเพิ่มแร่ไปแล้วไม่น่าจะรับมือใหม่ไหวไหมแต่ว่าตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเขกผมมาแล้วทีหนึ่ง2ทีน่าจะพอยื้อได้อยู่ถ้าไม่เจอ combo เพิ่มแร่ 1,000 ผมว่าน่าจะไหวตอนนี้คือต้องพึ่งแบบตัวบินผมแล้วแหละโอ้โหอาจจะสู้ได้ยากนิดนึงแต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ผมต้องพัดออกก่อนแล้วแหละโอ้โหก็เกือบบึ้มเหมือนกันสำหรับป้อมฝั่งตรงข้าม ผมคิดว่าอีกไม่กี่วินาทีป้อมฝั่งตรงข้ามก็ไม่เหลือแบบร่องรอยให้คุยกับเราแล้วแหละดูจากทีมแล้วนี่สำหรับโคนี่เจ้าสาวความเกรียนก็อยู่ตรงนี้แหละก็คือความสามารถ barrier สมบูรณ์แบบของเขาสามารถยืนยื้อให้กับทีมได้แบบถ้ามันทำเวลาได้สักประมาณ 4-5 วินาทีผมว่าน่าจะซื้อเวลาทำให้ตัวบินของเราฉีกป้อมฝั่งตรงข้ามได้แบบ easy มากๆแล้วก็ง่ายมากๆอย่างที่เกมนี้ที่คนดูได้เห็นไปคือมันจบง่ายจริงๆและแถมยังไม่พอคือโดนเพิ่มแร่ 1,000 มาก็ไม่ค่อยสะทกสะท้านสักเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาสู้กันที่เกมถัดไปแล้วกันว่าจะเป็นยังไงทีมนี้มีตัวกันบินผมขอรีหนีก็แล้วกันเพราะว่า ID ของผมไม่ค่อยถูกโฉลกกับตัวกันบินมาทีมต่อไปที่เราเจอบอสมืดเซตเกียร์ถือว่าเก่าไปนิดนึงแต่ว่าโดยรวมแล้วทีมของเขาถือว่าค่อนข้างที่แข็งแกร่งเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเกมนี้เราจะสู้กับทีมฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่า ซึ่งเกมนี้ผมจะเน้นปล่อยเป็นคนที่เจ้าสาวแต่ว่าผมจะรอจังหวะนิดนึงก็คืออาจจะรอจังหวะให้แร่ของผมมันผลิตทันนิดนึงเพราะว่าถ้าแร่ของผมมันปล่อยตัวไม่ทันหรือว่าเจอ combo เพิ่มแร่ 1,000 มาผมมีโอกาสที่จะแพ้สูงมากๆแต่ก็ไม่เป็นไรดูจากรูปเกมแล้วโคนี่เจ้าสาวของผมน่าจะยื้อได้แล้วก็ไม่น่าจะแบบเป็นพิษเป็นภัยกับทีมผมแหละเท่าที่ดูแล้วก็น่าจะมีโอกาสที่ผมจะแพ้สูงแต่ว่าโคนี่เจ้าสาวผมตอนนี้โดนเพิ่มแร่ไปแล้วแต่ไม่สะทกสะท้านเรียบร้อยโอ้โห ผมคิดว่าสัปดาห์นี้ของผมมีโอกาสที่จะไปตะลุยยันลีกมาสเตอร์ 3 ได้ แล้วก็เป็นโอกาสทองที่ผมจะดันลีก ID นี้ด้วยโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆและที่สำคัญเลยก็คือตัวของโคนี่เจ้าสาวคือเป็นตัวที่ โอ้โหผมภาคภูมิใจมากๆที่ผมปั้นมาคือเป็นตัวเกียร์อีกหนึ่งตัวของวงการเกมเลยมี Ranger ตัวไหนบ้างที่ใช้คู่กับบินดุแล้วมันจะเก่งขนาดนี้แทบจะหาตัวจับได้ยากมากๆและมีอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะปั้นมาเล่นก็เป็นเจ้าตัวของมูนนายอำเภอแต่ว่าตัวนั้นอาจจะเป็น ตัวที่ผมไว้เป็นอันดับสุดท้ายเลยเพราะว่าตัวนั้นมันเป็นตัวแบบค่อนข้างที่ยืนใกล้ป้อมนิดนึงก็คือถ้ามันยืนห่างป้อมมาเล็กน้อยผมว่าน่าจะมีโอกาสที่ผมจะปั้นเป็นร่าง9ดาวแล้วก็เอามาใช้คู่กับตัวของโคนี่เจ้าสาวแต่ว่าตอนนี้ผมใช้แค่โคนี่เจ้าสาวก็น่าจะเพียงพอแล้วแหละมาเราขอหาทีมที่ไม่มีตัวกันบินละกันทีมนี้ก็มีกันบินเหมือนกันทีมนี้ไม่มีการบินก็ถือว่าหวานเจี๊ยบเลยผมจะไปยัดเยียดความพ่ายแพ้กับทีมของเขาโดยใช้ Ranger 2โคนี่มหันตภัยหรือว่า2โคนี่บินดุนั่นแหละ มาดูกันว่าเกมนี้เราจะสู้ได้หรือเปล่าผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบเกมนี้เป็นแต้มฟรีที่ค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้น2โคนี่ไปแล้วตอนนี้โคนี่บินของผมบินมาแล้วผมคิดว่าทีมเขาไม่น่าจะมีอะไรมาสู้กับทีมผมได้ทาง combo เขาก็ไม่มีแถมยังไม่พอตอนนี้เขาเสีย item พายุไปแล้วแบบนี้ผมว่าน่าจะ GG Easy แล้วก็หวานเจี๊ยบเลยมาดูกันว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า จังหวะนี้โคนี่ของผมเดินมาแล้วเดินดุ่มๆมาแล้วแถมยังไม่พอมาเป็นกองทัพด้วยแบบนี้คือ ผมว่าถ้ามัน buff skill ทีนึงมีโอกาสที่จะเขกป้อมผลข้ามไม่กี่ทีบึ้มนี่ buff skill มาแล้วเพิ่ม damage ตีนี่โบ๊ะหนึ่งไปแล้วโอ้โห สองทีสามทีไปแล้วโอ้โหเรียบร้อยมันจะง่ายอะไรขนาดนั้นโอ้โหตอนนี้คือผมเล่นแบบ easy มาก Ranger 2ตัวนี้คือ Ranger มหันตภัยของวงการเกมที่สามารถทำให้ ทีมของผู้เล่นหลายๆคนขึ้นไปพิชิตลีกตำนานได้แล้วก็ทำให้หลายๆคนขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดบน PVP ได้ก็คือถ้าใครที่มี Ranger ตัวนี้หรือว่า2ตัวนี้อยู่ใน ID สามารถดันขึ้นลีกตำนานได้โดยไม่ต้องใช้โปรแกรมโกงเลยโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้น และที่สำคัญเลยบนลีกตำนานก็มีการนำ Ranger 2ตัวนี้มาเล่นเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็จะเป็นเจ้าตัวของโคนี่บินดุมากกว่าเพราะว่า Ranger ภาคพื้นของเขาก็ถือว่าแข็งแกร่งแล้วถ้าจะใช้ Ranger พวกโคนี่เจ้าสาวมามันก็อาจจะช่วยเหลือทีมไม่ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเห็นใช้อยู่บางทีมทีมนี้ก็ใช้อยู่เหมือนกันถือว่าตึงมือมากๆสำหรับเจ้าตัวของ2โคนี่มหันตภัยผมขอตั้งชื่อแบบนี้ละกัน2โคนี่มหันตภัยของวงการเกม LINE Rangers มาดูกันว่าเกมนี้เราจะสู้ได้ไหมแต่ว่าผมขอรีหนีก็แล้วกันตั้งแต่ที่เจอมาคือมีแต่คนใช้ตัวกันบินเกลื่อนเกลื่อนมากๆมาเจอกับทีมนี้ตัวบินฝั่งตรงข้ามปะทะกับตัวบินฝั่งผมใครจะอยู่และใครจะไปแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นผมใช้ Ranger เพียงแค่2ตัวเพื่อจะไปทำการกระทืบป้อมฝั่งตรงข้ามมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเกมนี้ ปล่อยตัวไปแล้วผมว่าน่าจะ GG แล้วแหละใช้ Ranger เพียงแค่2ตัวแต่สามารถสู้กับกองทัพทีมฝั่งตรงข้ามได้อะไรมันจะเหลือเชื่อไปมากกว่านี้มันไม่มีอีกแล้วนี่โดนเพิ่มแร่พันมาก็แทบจะไม่กระดิกแถมยังไม่พอเจอหยุด5วิแทบจะไม่แสดงผลอะไรด้วยซ้ำโอ้โหเกมนี้ผมว่าฝ่ายตรงข้ามใช้ไอเทมไปขนาดนี้มีโอกาสที่ผมจะสวนและผมจะสวนจริงด้วยขอใช้ไอเทมน้ำแข็งก่อนละกัน ถึงแม้ว่าจะทำร้ายตัวบินฝั่งตรงข้ามไม่ได้ก็ตามแต่ว่ามันสามารถซื้อจังหวะให้กับทีมผมได้เรียบร้อยนี่แหละโอ้โห Ranger 2ตัวนี้บอกได้เลยว่าใครเจอไปมีร้องแน่นอนโอ้โหเรียบร้อยเกมนี้ถือว่าหวานเจี๊ยบไปอีกหนึ่งเกมเกมสุดท้ายเรามาดูกันว่าจะไปยังไงเกมนี้โอ้โหทีมเขา meta หยุด5วิด้วยแบบนี้ค่อยมีอะไรคุยกับทีมผมหน่อยมา เอาจริงๆผมกะว่าจะเอานาฬิกาปู่มาเล่นด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าเอามาใช้คู่กับนาฬิกาปู่มีโอกาสที่ Ranger ตัวนี้จะบินไปพิชิตลีกตำนานได้ด้วยซ้ำเพราะว่ามันสามารถไปยื้อทีมให้กับทีมของเราได้แบบง่ายๆเลยนี่เรามาดูกันว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าสำหรับเกมนี้โอ้โหตะกี้ความสามารถต่อต้านหยุด5วิคือเฉิดฉายเลยนี่โอ้โหมากันเป็นสายและไม่โดนความสามารถอะไรด้วยอะไรมันจะขนาดนั้นตอนนี้ตัวบินของผมโดนเพิ่มแร่ไปแล้วแต่ก็ไม่มีผลกระทบต่อทีมภาคพื้นของเรานี่ความเกรียนของ Ranger ตัวนี้โอ้โหเรียบร้อยอะไรมันจะ easy ขนาดนี้ผมว่าผมเล่นแล้วมันติดลมมากๆเดี๋ยวผมขอทำการซื้อขนนกแล้วมาตีต่อละกันเพราะว่ารู้สึกว่ามันดันลีดง่ายมากๆแต่ผมก็ไม่อยากจะดันลีดแบบปูดปาร์ตให้มันขึ้นไปอยู่ทีเดียว master ผมคิดว่าถ้าผมทำแบบนี้มีโอกาสที่ผมจะ โดนแบนสูงมากๆเนื่องจากว่า ID ป้ายม่วงของผมเคยทำมาแล้วแล้วก็เคยโดนมาแล้วครั้งหนึ่งผมคิดว่า ID ป้ายแดงของผมถ้าหากจะขึ้นไปที่ลีก master ต้องใช้ระยะเวลาขั้นต่ำคือประมาณ 2-3 วันถ้ามันขึ้นแบบปวดปาร์ตขึ้นไปเลยผมมีสิทธิ์ที่จะโดน บอทของตัวเกมเช็คแล้วก็มีโอกาสที่จะโดนแบนย้อนหลังได้เหมือนกันเนื่องจากว่า ID นี้ผมเล่นเป็นสายฟรีแล้วก็ทนเล่นมานานมากๆผมไม่อยากให้ ID นี้ของผมโดนแบนแบบง่ายๆคือผมอยากให้มันแบบ ถ้ามันโดนแบนก็คือผมขอให้มันโดนแบนแบบถูกกฎเกณฑ์ของเกมละกันเพราะว่าที่ผมเล่นมันก็ถูกกฎทุกอย่างไม่มีอะไรที่มันผิดเลยตัวเกมก็ทำ Ranger มาแบบนี้อยู่แล้วและกว่าที่จะหาบินดุได้หลายๆคนหมด ruby กันเป็น 4-5 หมื่นกว่าจะเปิดได้มันยากมากๆที่จะทำ combo แบบนี้และราคาในตลาดก็คือสูงมากๆ2โคนี่นี้ถ้าอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่คือราคานี่สูงลิ่วเลย มาดูกันที่เกมถัดไปเลยดีกว่าว่าเราจะสู้ได้ไหมตานี้เราเจอกับทีมจับคู่ซ่อนเร้นแบบนี้มีโอกาสที่เราจะแพ้สูงมากๆแต่ก็ไม่เป็นไรผมคิดว่าถ้าไม่มีตัวกันบินยังไงเราก็มีโอกาสที่จะตีทีมฝั่งตรงข้ามได้อยู่เหมือนกันมาลูกเกมนี้เราจะพอสู้ได้หรือเปล่าปล่อยมาแล้วเท่าที่ผมดูแล้วไม่น่าจะมีตัวกันบินหรือเปล่าผมขอปล่อยตัวบิน safe safe ไว้หน่อยละกันเพราะว่าถ้าผมปล่อยตัวบินไว้เยอะๆมีโอกาสที่ผมจะชนะค่อนข้างที่จะสูงมา เกมนี้ผมขอปล่อยตัวบินสักประมาณ 4-5 ตัวแล้วกันแร่ของผมเริ่มที่จะไม่ค่อยปล่อย Ranger ได้แล้วแต่ตอนนี้ตัวบินของผมบินไปเคกป้อมฝั่งตรงข้ามแล้วนี่ผมคิดว่าอีกไม่กี่วินาทีผมก็สามารถจบป้อมฝั่งตรงข้ามได้เรียบร้อยโอ้โหขนาดจับคู่ซ่อนเลนยังเอาผมไม่ลงเกมนี้ถือว่า easy มากๆและผมจะใช้ Ranger 2ตัวนี้ไปพิชิตลีกมาสเตอร์ให้ได้แล้วก็ลีกถัดไปที่ผมจะไปพิชิตคือลีกตำนานเองก็ฝากเป็นกำลังใจให้ไอดีเล็กๆน้อยๆของผมหน่อยละกันสำหรับใครที่เพิ่งเลื่อนมาเจอคลิปนี้หรือว่าเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกผมขอกำลังใจจากคนดูกด Subscribe ให้ผมหน่อยแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมและที่สำคัญเลยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันได้ว่า ID นี้ของผมจะทำเป้าหมายสำเร็จได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ID นี้อนาคตจะเป็นยังไงอ่ะกลัวมันโดนแบนมากๆเอาตรงๆคือผมไม่อยากให้ ID นี้ของผมโดนแบนเลยแต่ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตของผมจะโดนหรือเปล่าอ่ะตอนนี้ก็ทำใจเผื่อไว้แล้วแหละมาเรามาหาทีมถัดไปที่เราจะตีกันเลยดีกว่าทีมถัดไปที่เราเจอทีมนี้มีบอสมืดตัวร้ายของวงการเกมด้วยแต่ผมบอกได้เลยว่าตัวของบอสมืดก็ไม่สามารถเอาตัวของโคนี่เจ้าสาวลงได้ยิ่งมาคู่กับตัวของโคนี่บินดุบอกได้เลยว่าหวานเจี๊ยบนี่เจอไอเทมไปแล้วแต่ผมไม่รู้สึกแบบคันเลยเอาตรงๆคือไม่รู้สึกคันเลยไม่ต้องใช้ไอเทมก็ได้เกมนี้มา จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าหรือว่าผมจะต้องโดนตัวกบบินสอยไปก่อนนะตอนนี้คือต้องมาลุ้นกันเลยว่าผมจะโดนกบบินฝั่งตรงข้ามสอยไปหรือเปล่าโอ้โหเริ่มที่จะคันๆแล้วป้อมผมตอนนี้โดนเพิ่มแร่ 1,000 มาแล้วจังหวะนี้ผมต้องดูแล้วแหละว่าเราสามารถเคาะป้อมฝั่งตรงข้ามจบก่อนได้หรือเปล่าเพราะว่ากบบินฝั่งตรงข้ามคือเอาเรื่องมากๆและตอนนี้กบบินจะเขกอีก2ทีก็ไปเกิดโอ้โหมีโอกาสที่ผมจะแพ้สูงมากๆยิ่งผมไม่มีตัวกันบินแบบนี้มีโอกาสสูงที่ผมจะแพ้ โอ้โหอีก 4% ผมคิดว่าไม่น่าจะรอดแล้วแหละเกมนี้ผมเจอเพชรเด็กวัดเจ็บโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเจอเพชรเด็กวัดเจ็บอ่ะที่สำคัญเลยคือป้อมของผมอาจจะเปราะบางเกินไปอันนี้แหละน่าจะเป็นข้อเสียหลักๆที่ผมอาจจะดันหลีกขึ้นไปไม่ได้สูงมากกว่านี้ถ้าผมเจอทีมที่มีแบบเรนเจอร์ตัวบินมีโอกาสที่ผมจะแพ้สูงแต่ว่าถ้าผมคัดทีมตีจริงๆมีโอกาสที่ผมจะไปพิชิตลีกที่ผมต้องการได้มาเกมถัดไปที่เราเจอจะเจออีกไหมส่วนใหญ่ที่ผมรีก็จะเจอแต่ตัวกันบินโอ้โหกันบินเกลื่อนเซิร์ฟมากตอนนี้ โอ้โหมีแต่กันบินผมขอทีมที่ไม่มีกันบินเถอะโอ้โหทีมนี้ก็เล่นตัวบินเหมือนเราด้วยมา เกมถัดไปเจอหรือเปล่าที่จริงถ้าผมได้ความสามารถตัวบินที่เป็นเฮือกสุดท้ายผมคิดว่าตัวกันบินก็ไม่น่าจะเอาผมลงแหละถ้าผมได้ความสามารถนั้นมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันว่าถ้าคลิปนั้นผมสามารถทำให้ความสามารถตัวบินของผมเป็นเฮือกสุดท้ายได้ผมคิดว่ามีโอกาสลุ้นขึ้นตำนานได้อยู่เหมือนกันตอนนี้คือไม่เจอทีมที่แบบไม่ใส่ตัวกันบินเลยแทบจะใส่ทุกทีมโอ้โห เราต้องเจอสักทีมแล้วแหละโอ้โหทีมนี้ไม่มีมาเจอกับทีมนี้เราจะสู้ได้หรือเปล่าและหลักๆที่ผมเอามาทำในคลิปนี้ก็คือสำหรับใครที่เป็นสายฟรีและทนเล่นเกมนี้มานานมากๆและไม่รู้ว่าจะเล่นแนวทางไหนผมแนะนำแนวทางนี้เลยก็คือใครที่ไม่มีบินดุก็สามารถใช้บินตัวเรนเจอร์ตัวฟรีได้เนื่องจากว่าเรนเจอร์ตัวฟรีพวกของกบบินแล้วพวกของอลิสเชเตอร์บินก็ยังเป็นตัวที่น่าเล่นอยู่มากๆยิ่งใครที่มีเกียร์พวกแบบปล่อยตัวเร็วหรือว่า cooldown เรนเจอร์เร็วๆผมคิดว่าน่าจะดันลีกได้ง่ายกว่าผมเยอะเลยเกมนี้ผมน่าจะประมาทไปเล็กน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าแจกแต้มไปในตัวด้วยละกันอ่ะมา เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาว่างผมค่อยไปดันลีกทีหลังละกันแต่ส่วนใหญ่เท่าที่ผมตีมาโอกาสชนะก็สูงถึง 90% เลยนอกเหนือจากว่าเราจะเจอทีมที่เป็นทีมตัดแร่จ๋าๆหรือว่าตัวหนืดจ๋าๆแบบนั้นเราถึงจะแพ้หรือไม่ก็เป็นช่วงที่เราประมาทเขาจริงๆเราถึงจะแพ้มาเกมนี้โอ้โหตัวบินฝั่งตรงข้ามคือบินมาเร็วมากๆผมขอปล่อยตัวแบบช้าๆแล้วกันเพราะว่าถ้าผมปล่อยตัวเร็วเกินไปมีโอกาสที่เราจะแพ้สูงมากๆอ่ะ เราเริ่มเจอเพิ่มได้ 1,000 หน่วยแล้วแหละแต่ก็ไม่น่าจะเป็นผลกระทบอะไรมาก ไปกับทีมเราโอ้โหเขาเคาะมาแล้วฉีกมาเยอะแบบนี้มีโอกาสที่เราจะแพ้สูงด้วยแต่ก็มาลุ้นกันว่าตัวบินของเราจะจบป้อมได้หรือเปล่าเรียบร้อยเกมนี้ก็หวานเจี๊ยบอีกเกมนึงเลยโอ้โหถือว่า easy มากๆตั้งแต่ที่ผมตีมาผมรู้สึกว่าการดันลีกของผมดันง่ายมากๆโดยเฉพาะเรนเจอร์2ตัวนี้ที่เอามาดันลีกคือมันรู้สึกว่าเราไม่ต้องใช้ฝีมือในการเล่นเลยเราแค่ใช้แบบเรนเจอร์2ตัวนี้พาขึ้นลีกได้แบบสบายสบายเลยใครที่คิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยว่า2คู่หูตัวนี้เป็นยังไง combo นรกแบบนี้ถ้าเจอมีวิธีแก้ยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันได้ด้านล่างคลิปนี้ละกันและที่สำคัญเลยใครที่อยากเติมแพ็กเกจ Ruby หรือว่าแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ผมขอแนะนำร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center เลยร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า 6 ปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจไหนก็อย่าลืมไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลยหรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone อยู่อยากจะจัดแพ็กเกจรายวันหรือแพ็กเกจรายปีก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ